น้องโปรดเลยไป sleep test มาคือยังไงครับ
ค่ะ ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลรามานะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลรามาเนี่ยเรื่องการทำ sleep test เนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าค่อนข้างจะเก่งสำหรับเด็กอะค่ะ ก็เลยพาไปตรวจ ก็คือเนื่องจากว่าโปรดเป็นต่อมอะดีนอยด์โต ต่อมอะดีนอยด์โตเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันจะอยู่ช่วงหลังหู ถ้าคนที่โตมากๆก็คือลักษณะการกรนเนี่ย คือเด็กที่เป็นลักษณะนี้จะมีอาการนอนกรน แล้วจะกรนมากเสียงดังเสียงดังมากถึงขนาดต้องหายใจอ้าปาก แล้วบางทีเนี่ยพอมันจะมีช่วงจังหวะที่สามารถหยุดหายใจได้ คือถ้าเกิดหยุดหายใจเนี่ย บ่อยๆ ก็ไม่ดีก็จะส่งผลต่อสมอง แล้วทำให้พัฒนาการการเติบโตเนี่ยจะมีปัญหา จะเติบโตช้ากว่าปกติคือนั้นก็เลยต้องไปตรวจ sleep test นิดนึงว่า ในช่วงระหว่างที่หยุดหายใจเนี่ยนานขนาดไหนมีผลอะไรอันตรายไหมสำหรับเด็กที่เป็นมาก ๆ บางคนก็คือ อันตรายแบบมีทำนองแบบเหมือนจะหยุดหายใจก็มีในเคสที่แบบเป็นอันตรายมากๆ แต่น้องโปรดยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ผลการ test ออกมาเป็นยังไงครับเป้ย
ยังคุณหมอยังไม่ได้แจ้งอะค่ะ ก็คือต้องรอคิวคุณหมอก่อน
อันนี้คือเป้ยห่วงน้องไปก่อนเลยน้องมีอาการกรนมากเหรอครับก่อนหน้านี้
คือกรนมานานแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นคือเราก็ยังไม่รู้นึกว่าเหนื่อยแล้วก็กรนเนาะเด็กเล่นเยอะอะค่ะ ก็เช็คจากเพื่อนๆเพื่อนๆก็บอกมาว่าอาการกรนนี่เป็นอาการที่ไม่ปกติ ก็ไปตรวจแล้วหมอก็ไม่ได้เช็คอะไร เราก็แบบไม่ค่อยสบายใจก็ไปตรวจหลาย ๆ หมอคือ หมอคนสุดท้ายที่ตรวจนี่ประมาณท่านที่6ได้อะค่ะ
โอ้
คือขอเขาเอ็กซเรย์บอกว่าขอไปขอเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยเป้ยมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ เพราะว่าฟังจากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าพอไปเอ็กซเรย์ก็คือเป็นจริงๆอะค่ะ คือเขาไม่ได้ปกติ อย่างที่
ก็คือผิดปกติคือต่อม
คือต่อมอะดีนอยด์โตจริงๆอะค่ะ มันก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็เลยก็ต้องรักษาตามอาการ
สาเหตุนี่มันเพราะอะไรทำให้ต่อม
มันเป็นปกติอะค่ะคือหลาย
โต
ๆ คนก็อาจจะเป็นได้อะค่ะอ่าฮะ
แล้วมันจะมีวิธีรักษาอย่างไรบ้าง
มีวิธีการรักษาค่ะ มี น้องอาจจะต้องล้างจมูกบ่อยๆ เพื่อที่หายใจคล่อง แล้วก็อาจจะมีพ่นยาทานยาอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีของโปรดนี้ พ่นก็แล้วทานยาก็แล้ว เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะต้องรักษาแบบไหน แต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายก็จะมีแบบว่าทางออกก็คือการผ่าตัด เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีว่า แต่เท่าที่ฟังจากพยาบาลที่เขาอยู่ในห้องพยาบาลวันนั้นนะคะเขาบอกว่าน้องโปรดไม่ถึงขั้นนั้น แล้วก็เดี๋ยวเราฟังจากหมออีกทีนึงคือเราก็ไม่อยากให้ลูกเราผ่าตัดหรอกเนาะคิดว่าคงไม่น่าจะต้องผ่าตัดอะค่ะ
ได้ปันผลเมื่อไหร่
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะคือสามารถเป็นกันได้อะค่ะ
พี่เป้ยเองเครียดมากไหมครับเพราะว่าน้องยังเป็นอยู่
ไม่เครียด คือถ้าถามว่าเป็นห่วงลูกไหมเป็นห่วง แต่ว่าคือเราก็ฟังจากคุณหมอแล้วก็พยาบาลเราด้วยแหละว่าของเราก็ไม่ถึงขั้นแบบว่า คือถ้าเกิดเด็กที่เป็นเยอะๆเนี่ยจะหายใจทางปากอ้ากว้างมาก แล้วก็ซี่โครงอ่ะตรงนี้จะยุบเยอะมาก แต่เราก็จะดูตลอดว่าโปรดไม่ได้แบบว่าซี่โครงยุบขนาดนั้นฉะนั้นก็ไม่น่าจะ น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ รักษาได้
ตอนไป sleep ตอน ตอนไป sleep test เขาให้ความร่วมมืออะไรดีไหมครับเป้ย
ให้ความร่วมมือดีเพราะว่าเราบอกก่อนว่าเราจะทำอะไรถามว่าเขาอยากไปไหมเขาไม่อยากเข้าโรงพยาบาลเขาก็ไม่ชอบเพราะว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลเขาก็รู้ว่าต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
เขาก็ไม่ชอบแต่ว่าก็จะบอกเอารูปให้เขาดูว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้นะแต่เขาแค่ไม่ชอบตอนติดเทปเท่านั้นเองเพราะว่ามันติดเยอะมากติดเต็มหัวเต็มหน้าแบบติดเยอะอะค่ะแล้วตอนดึงเทปมันจะเจ็บอะค่ะเขาจะไม่ชอบตรงนั้นแค่นั้นเองแต่ว่าแบบคือรูปอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่าจริงๆคือวิธีขั้นตอนไม่ได้น่ากลัวอย่างในรูปนะคะก็เหมือนแค่ติดแล้วเขาก็จะวัดวัดวัดอะค่ะ
เออ
อย่างนี้มีโอกาสหายขาดไหมคะ
มีโอกาสค่ะมีโอกาส อย่างบางคนเด็กบางคนที่เป็นเนี่ยประมาณแบบ6 ขวบ7 ขวบมีหายไปเองก็มีค่ะแต่ว่าในระหว่างนั้นเราก็ต้องดูอะถ้าเกิดบอกว่า เขาเรียกว่าอากาศออกซิเจนในสมองขาดเยอะๆมันก็ไม่ดีเนาะก็ส่งผลต่อพัฒนาการอะเนาะเราก็ต้องถ้าเกิดอะไรที่แบบว่าสามารถแบบถ่ายได้เร็วได้เราก็อยากจะทำอะค่ะ
มันแรงสุดคือยังไงคะถ้าสมมติเป็นหนักมากๆคือ
ที่มีลูกเพื่อนแบบว่าเหมือนกับหยุดหายใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอะเราก็ไม่รู้ว่า คือขั้นนั้นเขาคงหนักมากจริงๆอ่ะโอ้
เห็นตามแคปชั่นเราบอกว่าน้องโปรดต้องปลอบกันด้วยเพราะคุณแม่ร้องไห้ไม่เก่งเลย
อ๋อใช่ใช่คือใจคอเราก็ไม่ดีเนาะเราเห็นลูกอย่างเงี้ยแบบว่ามีอะไรก็ไม่รู้สายยงสายยางห้อยจมูกแบบ เราก็ใจไม่ดีเราก็ลองเราก็น้ำตาคลอเนาะแต่เขาบอกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแม่ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาเก่งเขายังไม่ร้องเลยเขาคนทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ปลอบเราอย่างเงี้ยค่ะ
กล่อมกันนานเนี่ยมันจะหลับคืนนั้น
ไม่นานไม่นานไม่นานเขาก็หลับ
ใช้เวลา test กี่ชั่วโมงหรือยังไงหรือทั้งคืน
ปกติ คืนหนึ่งทั้งคืนอะค่ะ
อ๋อคือแสดงคืนนั้นแม่ไม่แทบไม่ได้นอนเลยสิ
พ่อแม่ก็อยู่ในนั้นค่ะก็นั่งดูผลเพราะว่าจะมีเขา มีเครื่องตรวจอยู่ในห้องแล้วมีพยาบาลอยู่ในห้องตลอดเวลาค่ะ
หลังจากนี้แล้วครับพี่เป้ยมันจะต้องรอผลแล้วยังไงต่อไป
ลุ้นไหมฮะ
แล้วผลก็ต้องดูตามแพทย์บอกอะค่ะว่าจะต้องรักษายังไงต่อไปยังโปรดใช้ ทานยาก็เยอะแล้วแล้วจมูกก็แล้วเดี๋ยวพ่นก็บ่อยแล้วเดี๋ยวต้องดูอีกทีอะค่ะอาจจะมีวิธีอื่นค่ะ
นัดฟังผลเมื่อไหร่ครับ
หมอนัดฟังผลวันไหนครับเป้ย
ค่ะ
นัดฟังผลเมื่อไหร่ครับ
เป็นช่วงอาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์หน้าจะได้รู้
ค่ะ
โอเคนะโอเค
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวอินเสิร์ต